อยู่ที่ Pink Beach อินโดนีเซียสระน้ำสระปอมสระน้ำทิพย์ <laughs> ทุกคนว่าน้ำใสไหมใครว่าน้ำใสคอมเมนต์มาหน่อย
มาแล้วค่ะ สวยมากเลย น้ำทะเลก็ใสมาก
อันนี้อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียโอ้โหใสจริง ทุกคนอยากให้ดู
ใสยังกับน้ำแบบในกระจกเลยอะ
ใสจริงใสจริง ทุกคนว่าใสไหม
ใสแห้ง
โอ้โห นี่เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
<laughs> อันนี้ขนาดแดดไม่ออกนะ
ใช่ แล้วด้านหลังเป็นวิวภูเขาสวยมากค่ะทุกคนเป็นแบบ Pink Beach ที่สวยมากค่ะ
ทุกคนว่ามันเกิดจากอะไร
เกิดจากความรัก
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ความรักเลยเหรอ นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้คือทรายที่ Pink Beach นี่นี่ เออ
มันน่าจะเป็นแบบปักเศษปะการังสีชมพูเนี่ยลุงเนี่ยสวยมากเลย
เออ อุ้ย ตอนแรกแบบ
ใดๆคือน้ำทะเลสวยมาก
ตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยเขาแต่งภาพปะวะทำไมมันเป็นสีชมพูพอมาเจอด้วยตัวเองเฮ้ยของจริงว่ะ
No filter no filter ไม่ได้ดึงแสงดึงอะไรเลยสวยมาก
อันนี้คือกล้องแบบไอ้นี่เลยนะเนี่ยกล้องมือถือธรรมดาเลยนะเนี่ย
ใช่ อุ้ยแดดมาแล้วน้ำทะเลใสมากลูก
เหมือนทรายเม็ดเล็ก ๆ ที่เป็นสีชมพูครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเศษปะการังอ๋อนี่ไงดาวมันเป็นก้อนใหญ่อยู่นี่นี่ลองจับขึ้นมาลองจับขึ้นมา
นี่ไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เศษปะการัง
นี่นี่นี่อันนี้อันใหญ่ลองนี่ เออนี่นี่นี่
ใส่ละ
นี่นี่เออนั่นแหละ
ใส่ละ
มันแข็งไหมหรือว่ามันอ่อน
มันแข็งแข็ง
อ๋อนี่ไง มันมาจากไอ้ตัวนี้นี่เอง
ใช่
ทุกคนว่ามันคืออะไร ทุกคนว่ามันคืออะไรคอมเมนต์หน่อย นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมนี่ครับ ถ้าใครเห็นบวกหนึ่งมาเลย แล้วก็คอมเมนต์หน่อยครับว่ามันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงเป็นทำให้ที่นี่เป็นสีชมพูผมว่ามันน่าจะมาจากตัวนี้
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
<laughs>
นี่เขาก็ดำน้ำได้นะคะ snorkeling ได้นะคะ
ใช่ น้ำใสจริง เดี๋ยวให้ดู อื้อหือ
มิสแกรนด์อินโดนีเซีย
<laughs>
หามุมสวยๆถ่ายรูปกันค่ะ
ดาวลองลงไปแล้วหันหน้ามาให้หน่อยจะถ่ายรูป อุ้ยเฮ้ยสวยมาก นี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ เฮ้ยสวยมาก นี่หนึ่งสองนี่หนึ่งสองนี่โอ้โห อื้อหือนี่อื้อหือ Pink Beach ต้องลุกเป็นไฟเมื่อดาวมาอื้อหือ โอ้ยโคโมโดอยู่ไหน
โคโมโดอยู่ไหน
<laughs>
ตามล่าโคโมโด
วันนี้ดาวมาตามหาโคโมโดนะครับ อยู่ที่ Pink Beach อินโดนีเซีย
มาดูว่าจะเจอไหม
เออสระน้ำสระปอมสระน้ำทิพย์ <laughs> นี่นี่ อื้อหือมาถ่ายรูปถ่ายรูปสวยสวยมากหนึ่งสอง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  นี่อุ้ยสวยมากมุมนี้ โอ้โห ดาวเกิดมาก นี่มองซ้ายมองซ้าย โอ้ อื้อหือ
ข้างหลังนี่คือสวยมาก
<laughs>
พอบอกข้างหลังคือสวยมากคือยังไงลูก
เออ <laughs> หนึ่งสอง หนึ่งสองโอ้โห สวย เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้จะเปียก อ่ะนะ หนึ่งสอง นี่ เหยียบแขนขึ้นไปอีกหน่อยนึง โอเคหนึ่งสองไม่ใช่จะต้องอย่างงี้สวยหนึ่งสอง ไม่ผิดหวังเลย
คุ้มค่ามากเลยอ่ะ
ใช่ตอนแรกแบบนึกว่าแบบโอ้โหฝนตกแน่นอน
เป็นไงล่ะสีขาวฉันวันนี้
นี่
เรียกซับมากเรียกแดดมาก
<laughs> ทุกคนว่าน้ำใสไหมใครว่าน้ำใสคอมเมนต์มาหน่อย
ใสจริงค่ะทุกคนนี่ใสแห้งนี่ ใส
มองเห็นไอ้นี่ทรายด้านล่างเลยนะเป็นคริสตัลเลย
คือดำน้ำก็คือสิเห็นปลาแบบชัดเจนเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ นี่มาเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วย
ลงทุนไม่กินข้าวเพื่อบิกินี่
<laughs> ว้ายทำไมไม่กินข้าว
พุงมันสิออก
<laughs> หนึ่งสองนี่อุ้ยสวยมากนี่โอ้โหดาวเกิดมาก
เกิดเป็นคนสวย
<laughs>
อุ้ยถ้าหัวแบบอันนี้แห้งนะ
เอาหัวแต่เขามีเมียงามเนาะอุ้ยอยู่เป็นวะ <laughs> หลอด
มีเมียงามมันเข้าหัวสัตว์
หลอดเอ้ยสวยจริงสวยจริงหนึ่งสองนี่ มาถ่ายรูปถ่ายรูป
ด้านบนก็จะมีแบบพวกแบบน้ำดื่มขาย
นั่นนะครับเขาขายเป็นร้านอะไรนะมะพร้าวน้ำดื่ม
คล้ายๆบาร์ริมทะเลค่ะถ้าไม่ได้มาก็ดูคลิปเราเหมือนมาด้วยกันค่ะ
เหมือนได้มาด้วยกันนะครับ
Selamat datang
นี่ <chuckles>